ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆในรอบ สองหมื่น บาทนะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของพี่แป๊ะครับคุณผู้ชมครับครั้งที่แล้วพี่แป๊ะมาในรายการของเราครับทำให้คุณผู้หญิงทั่วห้องส่งนี้นะครับรวมถึงพี่หายด้วยนะฮะหัวใจนะครับสั่นละลายกันไปตามๆกันเพราะทึ่งในเรื่องของความรักของพี่แป๊ะนะครับผู้ชายอะไรจะรักภรรยาได้ถึงขนาดนั้นนะครับและนี่คือเรื่องราวของพี่แป๊ะครับไปทบทวนกันครับ
น้ำตาไหลซึมถูกเขาลืมสิ้นแล้วนอเรา
ผมชื่อจันทวัฒน์ปากธงชัยครับชื่อเล่นชื่อว่าแป๊ะครับอายุห้าสิบสี่ปีครับผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอาชีพถางป่าครับทำทุกอย่างทำรายวันครับวันละสองร้อยครับ ผมเคยมีเมียคนแรกคนที่หนึ่งนะเขาเป็นมะเร็งครับขั้นสุดท้ายขั้นที่สามเนี่ยตายแน่ครับตายก็อยู่ได้สามเดือนกว่าก็ตาย
เป็นคนที่ยึดมั่นในความรักมากพอภรรยาท่านแรกเสียชีวิต
ครับ ครับ
มาเจอภรรยาคนที่สองอยู่ด้วยกันมากี่ปีครับพี่
ครับ ประมาณเจ็ดปีกว่าครับ
เจ็ดปี
ครับเมียผมก็มาล้มป่วยพอไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าทำใจให้เขาไปดีๆตายแน่ครับ
ครับ จนสุดท้ายก็บอกเส้นเลือดในสมองแตกหมดแล้ว
ครับเส้นใหญ่แตกหมดเลยครับไม่เหลือเลยแตกหมด ตอนนั้นผมกลัวเมียผมตายเมียผมมานอนโรงพยาบาลห้าเดือนกว่าผมมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าบนที่บนวิ่งปู่ยมราชท่านคนท่านชอบคนทรหดวิ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรีไปลานพระรูปทรงม้ากรุงเทพครับ สองวันครับระหว่างที่ผมวิ่งใจผมผมว่าขอให้เมียผมหายขอให้เมียผมหายขอให้เมียผมอย่าตายขอให้เมียผมอย่าตายอย่างเดียว
น้ำตาไหลนองหนุ่มช่างทองทนทุกข์รา เศร้าใจนักหนาร้องจนตาเปล่ง
คุณผู้ชมฮะนี่นะฮะพี่แป๊ะไม่หลับไม่นอนเลยสองวันสองคืนไม่นอนเลยหยุดพักเฉพาะตอน
กินข้าวครับ
กินข้าวอย่างเดียว
ครับผม
แล้วจนกระทั่งว่าพอถึงที่ตรง
โอ้ย
พระรูปพ่อ
พอถึงปุ๊บ พอผมจะนั่งยกมือไหว้หลวงปู่ผมหงาย หงายท้องเพลอย่างนี้แหละ
ครับผม
หลังจากที่ผมวิ่งให้เมียผมแล้วผ่านไปสามปีกว่าครับก็ตอนนี้ เสียแล้วครับทุกวันนี้ผมก็อยู่กับลูกชาย แล้วก็แม่สามคนครับ นี่แหละครับบ้านของผมครับสังกะสีก็มันก็ผุหมดแล้วมัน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 รั่วหมดแล้วครับครับถ้าฝนตกมัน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 ไม่ต้องนอนกันเลยล่ะครับทุกวันนี้ผมไม่มีห้องน้ำใช้ครับเวลาที่บ้านผมจะอุจจาระแต่แต่ละทีผมต้องใช้จอบครับพอขุดเสร็จก็จะทำภารกิจตรงนี้แหละครับนอกจากผมอยากจะได้เงินมาเปลี่ยนสังกะสีแล้วผมอยากจะทำห้องน้ำครับ
ขอต้อนรับพี่แป๊ะหมายเลขสี่สิบหกครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แป๊ะครับ ครั้งที่แล้วตั้งใจจะสร้างห้องน้ำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จแล้วอ้าวตกลงทำได้นะครับ
ครับผม
ต้องมาดูกันหน่อยไหนๆอธิบายนิดนึงครับโอ้โหนี่
นี่นี่นี่ห้องน้ำจันพันดาวนี่
ห้องน้ำจันทร์พันดาว
ห้องน้ำ
ทำไมต้องตั้งชื่อห้องน้ำจันทร์พันดาวครับ
ก็ได้เงินจันพันดาวไปสร้างเหรอเนาะ
อ๋อ
แม่ผมไม่ต้องแบกจอบเข้าป่าแล้ว
เออปลื้มมากนะอ้าวขอบคุณมากครับเดี๋ยวฝากทีมงานกลับไปนะฮะ
ครับ
พี่แป๊ะครับถามจริงๆคิดจะมีภรรยาคนใหม่ไหม
ก็ เราขออยู่ก็ลูกก็แม่ไปก่อนครับยังครับยัง
ขอดูแลแม่ขอดูแลลูก
ครับผม
จนกว่า
ไม่รู้จนกว่าผมจะตายแน่
อ่าแล้วครับเป็นกำลังใจให้นะพี่แป๊ะนะวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับพี่แป๊ะครับ
ครับ แลแลสี่กษัตริย์เดินดงครับ
โอ้โหเอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่แป๊ะนะครับให้พิมพ์หมายเลขสี่สิบหกนะครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด ตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆนะครับและนี่คือบทเพลงที่พี่แป๊ะจะมอบให้กับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากพาราเขาเดินดอง พระเวสสันดรสุริยะบงขาวเธอ องค์ พอชารีชมนางมัตสีแม่พันนารยาอุ้มแก้วกันลา โกมารีเอาตามเสด็จ พระสามีเดินจรารี มันในไพร ที่พาก็โล บอนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยะ รุ่งไรไรชนนี้น้อยๆนะมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพิไร อยู่บนยอดยางบางมวนพระไทยก็ให้ ระฆังที่ถึงสุรางที่เคยเรียมฟ้อนเอ่ยเจ้าเจ้า แววเสียงสนอสำเนียง ชาวนิวานเรียกหัวไว้วอยสำออยอ่อน เจ้าเร่ร่อนเฮ้ยไรำพิไร ร้องเรียกผัวเว้ยว่าผัวเว้ยทำไมยังไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงคาง เอาบางลิงลมน้ำมันก็ลอยกลิ้งกลมตามลมพระพายมาจากตากอง สา ริกาง ที่นอกวัง มันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ที่พากรเออบอนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยะ รุ่งไรไรสีกษัตริย์ตรัง ก็ลาไกลเข้าสู่พงไพร พนาดอน
โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วพ่อคุณเนยขอกอดทีเถอะโอ้ย พี่ยงครับเชิญครับ
สุดยอดดีมาก จังหวะหรือว่าจะเป็นการใช้เอื้อนเวลาใช้ลูกคอ คือเป็นเป็นลีลาที่พี่ที่พี่ทำได้น่ารักมากผมขอชื่นชมผมทำไม่ได้เหมือนพี่ <laughs> ไอ้ลูกเอื้อนลูกคอคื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 อเนี่ย
คือคือคือ จิงกาจิงกือจิงโปง
ผมทำได้แต่กิ้งกือกิ้งกาได้ฮะส่วนเรื่องความรักเรื่องชีวิตของพี่ผมขอชื่นชมอีกคนหนึ่งถ้าเกิดวันนี้สวรรค์ยังไม่ส่งนางฟ้ามาให้พี่ก็อยู่อย่างนี้กับคุณแม่แล้วก็ลูกไปก่อน
อ่า
ดูแลแม่ให้ดีดูแลลูกให้ดีแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเขามาเพื่อที่จะมาช่วยเรามาหนุนเราก็มีไปเถอะ คนเราเกิดมาต้องมีคู่เป็นกำลังใจให้กับพี่แป๊ะนะครับหมายเลขสี่สิบหกโหวตเยอะๆครับ
ขอบคุณครับพี่ยงครับ เชิญครับพี่ไฮายครับ
พี่แป๊ะรู้ไหมว่าพี่แป๊ะร้องดีมากอ่ะ
โอ้เป็นพระคุณครับ
โอ้โหไม่ ไม่ไม่นึกเลยว่าพี่จะทำได้ดีขนาดนี้ แล้วไอ้ท่าขายของพี่นี่ต้องเก็บไว้เลยนะ ชอบมากเลยความเป็น นี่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 
ปกติหมอลำมันจะทำไง
ใช่แล้วไอ้ท่าตะแคงข้างแล้วถ้าจะวิ่งเนี่ยพี่แป๊ะมันเป็นธรรมชาติมากมันน่ารักมาก
แต่บ้านพี่หนังตะลุงเขาก็มีนะมโนราเขาก็มีก็ป้องอย่างนี้เหมือนกัน
เหรอฮะ
อ๋อเหรอ
แต่การป้องอย่างนี้ป้องเพื่อนกันเพื่อนเตะ
โอ้พี่แป๊ะสุดยอดมากต้องบอกเลยว่าวันนี้พี่ทำได้ดีมากหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะพ่อเทพบุตรของคนทุกคนที่ดูรายการเราอยู่ค่ะพี่แป๊ะเบอร์สี่สิบหกค่ะโหวตกันเข้ามาค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไฮายครับ พี่เอกครับ
วันนี้แปะร้องเพลงแล้วแบ่งคำลงจังหวะที่แบบต้องบอกว่าสุดยอดมันเป็นอะไรที่แบบเหลือความคาดหมายเพราะว่าเพลงช่างทองร้องไห้ที่คุณร้องไว้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยมันคล่อมจังหวะแต่อันนี้ไม่ใช่เลยมันคนละแบบและนี่คือตัวตนของคุณจริงๆเลย เรื่องราววันนี้เราผมเองผมมีความสุขมากกับการได้มานั่งทำงานรายการจันทร์พันดาวของเราผมอยากจะใช้คำว่านักสู้ชีวิตผู้มีเกียรติ คำว่านักสู้ชีวิตผู้มีเกียรติของเราคุณได้รับเกียรตินั้นจริงๆสภาพของชีวิตสถานการณ์ของครอบครัวจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ แต่มีอยู่หนึ่งอย่างที่เราเห็นอยู่ชัดๆคือเป็นคนดีจริงๆ เป็นคนที่สู้ทุกๆอย่างเพราะนั้นเนี่ยเราบอกว่าวันนี้รายการเราภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้ต้อนรับ นักสู้ชีวิตผู้มีเกียรติของเรา ที่ได้นำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาเป็นหนังสือชีวิตพี่ศรีครับให้คนบนโลกนี้ ได้รับรู้ว่า ฉันจนขนาดนี้แต่ยังมีคนจนมากกว่าฉันฉันลำบากขนาดนี้แต่ยังมีคนลำบากมากกว่าเรากำลังใจเราน้อยขนาดนี้เรายังมีคนที่มีกำลังใจให้เรามากขนาดนี้ท่านผู้ชมโหวตมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับสี่สิบหกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ น้องแพรครับ
ก็เพลงแหละที่เขาร้องแล้วมันฟังลื่นหูทั้งเพลงอะนะคะ คือมันดูกลมกล่อมอะเพราะมากๆค่ะ ก็พี่เสียงดีด้วย ดีใจกับพี่แป๊ะด้วยนะคะ ที่มีห้องน้ำจันทร์พันดาวนะคะ แล้วก็
ขอบคุณขอบคุณมากครับน้องแพรครับ คุณสเตฟานครับ
เรื่องความรักเนี่ยผมชอบพี่มาก เพราะว่า พี่เนี่ยวิ่งให้คนที่พี่รัก
ครับ
ผมก็เคยคิดที่จะวิ่งให้คนที่ผมรักเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่เคยเลยหน้าปากซอยมันร้อนผมก็กลับบ้านไปแอร์ต่อแล้ว มันเหนื่อยไปอ่ะ พี่ทำเนี่ยแสดงว่าพี่สุดยอดมากจริงๆ เพราะว่าสองวันสองคืนไม่ได้นอนเนี่ยยังมีแรงวิ่งอีกอายุก็ห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ห้าสิบสี่ครับ
ใช่เก่งมาก แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยตอนพี่ปวดท้องเข้าห้องน้ำ จันทร์พันดาวพี่ก็อย่าลืมคิดถึงคุณซีด้วยนะ
ขอบคุณมากครับคุณสเตฟาน คุณผู้ชมครับความรักเนี่ยมันทำให้เราทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ครับคุณผู้ชมครับทำให้เราทำสิ่งที่ยากที่สุดลำบากที่สุด ด้วยความสุขที่สุดได้
ครับ
เพราะเรากำลังทำเพื่อคนที่เรารักอยู่เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับใช้ทุกลมหายใจที่เรามีอยู่ในชีวิตนี้ทำเพื่อคนที่เรารักและชีวิตของคุณผู้ชมนั้นก็จะมีความสุขและมีความหมายอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับช่วงหน้าผู้เข้ารอบท่านสุดท้ายนะครับคือป้ารุ่งนะครับที่เป็นทั้งคุณยายและคุณแม่ของน้องอ้วนที่เป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือดขาวนะครับมาติดตามนะครับว่าน้องจะเป็นยังไงและคุณป้าจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ครับ ผมมาสู้เพื่อแม่ แปะเบอร์สี่สิบหกโหวตให้ผมเลยนะครับ